สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ เมื่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะนักเรียนก็ได้เรียนในเรื่องของประเพณีท้องถิ่นทางภาคกลางนะคะว่ามันมีประเพณีอะไรบ้างใช่ไหมคะลูกแล้วก็เพลง เพลงที่ใช้ในประเพณีท้องถิ่นภาคกลางมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็บทบาทของดนตรี ในประเพณีท้องถิ่นภาคกลางว่ามันมีเครื่องดนตรีอะไรบ้างนะคะทีนี้ นะคะสัปดาห์นี้นะคะนักเรียนก็ มาเรียนในเรื่องของประเพณีท้องถิ่นทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ประเพณีท้องถิ่นทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ หรือว่าภาคอีสานนะคะเขาบอกว่ามันเป็นแหล่งวัฒนธรรมนะคะแหล่งรวมเลยนะคะอ่า ก็จะมีทั้งอีสานเหนือนะคะ อ่ากลางตะวันออกกลุ่มอีสานใต้นะคะเขาบอกว่า ประเพณีของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะคะมันก็จะมีความหลากหลายนะคะส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับความ ความเชื่อนะคะ การนับถือผีสางเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเช่นอะไรเอ่ย มันก็คือนะคะครูว่านักเรียนเคยได้ยินแล้วนะคะคือประเพณีไหลเรือไฟ นะคะแล้วก็ประเพณีบุญบั้งไฟนะคะ ประเพณีแห่ผีตาโขน ประเพณีแห่เทียนพรรษา ประเพณีผูกเสี่ยว นะเขาบอกว่าประเพณีผูกเสี่ยวเนี่ยมันเป็นประเพณีที่ผูก มิตรภาพ นะคะสำหรับแขกผู้ที่มาเยือน สำหรับเสี่ยวก็คือว่า คืออะไรคะคำนี้ก็คือเพื่อน นะคะ อ่านะคะเราก็มาดูส่วนประเพณีไหลเรือไฟนะคะว่ามีความสำคัญยังไงนะคะ อ้าวนะคะเขาบอกว่า อ่าประเพณีเนี้ยนะคะมันเป็นการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพระพุทธเจ้า การระลึกถึงพระคุณของแม่พระคงคานะคะ และใช้ไฟเผาให้มันความทุกข์อะนะคะให้สิ้นไปนะคะ อ่าต่อไปนะคะเราก็มาดูอีกประเพณีหนึ่งนะคะอันนี้นักเรียนก็ หลายๆคนก็จะคุ้นหูคุ้นตาแล้วก็เคยได้ยินนะคะคือประเพณีแห่ผีตาโขนนะคะเขาบอกว่า มันเป็นการรวมพิธีสำคัญสามอย่างก็คือ การเทศมหาชาติบุญพระเวสสันดร และบุญบั้งไฟนะคะเข้าด้วยกันนะเขาบอกว่าซึ่งเป็นประเพณีของชาวอำเภอด่านซ้ายของจังหวัดเลย อ่าต่อไปนะ เพลงในงานประเพณีท้องถิ่นของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เราก็มาดูว่าอ่า ภาษาที่ใช้ในเพลงอ่ะนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาอีสานนะหรือภาษาลาวนะคะ บางท้องถิ่นก็อาจจะมีภาษาเขมรด้วยนะคะ ส่วนเพลงที่ใช้ใน ประกอบในประเพณีของท้องถิ่นก็คือเพลงอะไรเอ่ย เพลงหมอลำ นะคะ ลำเต้ย ลำเพลิน กันตรึมนะคะ แต่ละเพลงเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะสร้างความสนุกสนาน แล้วก็ความน่าสนใจให้กับผู้ที่มาร่วมงานนะคะ เช่นประเพณีอะไรบ้างนะ ในประเพณีไหลเรือไฟนะคะ ก็จะมีหนุ่มสาวเนี่ยนั่งเรือนะคะ แล้วก็ตีฆ้องตีกลอง แล้วก็ร้อง เพลงลำต่างๆ ด้วยความสนุกสนาน แล้วก็ พร้อมกับความสวยงามของไฟระยิบระยับอยู่กลางแม่น้ำนะคะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูว่าบทบาทของดนตรีในประเพณีท้องถิ่นทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ก็บอกว่า ดนตรีที่ใช้บรรเลงในประเพณีนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างนะคะ อ่า เช่น แคน โปงลาง โหวด พิณนะคะ อ่าเครื่องดนตรีพวกนี้นะคะก็จะมีบทบาทสำคัญอย่างมากเลย เพราะก็จะสร้างความ สนุกสนานแล้วก็ความตื่นเต้น ให้กับประเพณีนั้นนะคะ อ่ะนะคะ ต่อไปนักเรียนนะคะ เรามาดูอันสุดท้ายละก็คือประเพณีท้องถิ่นทางภาคใต้นะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่านะคะ คนภาคใต้เนี่ยนะคะก็จะมีทั้งชาวไทยมุสลิม แล้วก็ชาวไทยพุทธนะคะ ก็ทำให้ประเพณีนั้นอ่ะมันก็หลากหลายนะคะ ส่วนประเพณีทางภาคใต้นะคะ ก็คือประเพณีที่เกี่ยวกับการละเล่นนะคะ เช่นการทำบุญ การนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เช่น ประเพณีชักพระ ประเพณีบุญเดือนสิบ ประเพณีเพลงบอก ประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุ ประเพณีกินเจ นะคะอ่า อ่าล้วนแล้วนะคะ ประเพณีมันก็มีกันสืบทอดกันมาตั้งแต่นานแล้วนะคะ เพลงในงานประเพณีท้องถิ่นทางภาคใต้นะคะ ก็จะเห็นว่าเพลงเนี่ยที่ใช้ในงานประเพณีของภาคใต้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาท้องถิ่นนะคะ และภาษา ยาวีนะคะก็จะมีการร้องโต้ตอบแล้วก็ใช้ปฏิภาณไหวพริบนะคะ เช่นประเพณี ชักพระ นะคะ ก็จะเป็นประเพณีที่ทำกันในวันออกพรรษานะคะ เขาบอกว่า ก็จะแสดงให้เห็นถึงความสามัคคี ความพร้อมเพรียงของคนในภาคใต้ ก็จะมีการร้องเพลงเรือนะคะ มีลักษณะตลกขบขันนะคะ โต้ตอบกัน เพลงที่ใช้ในประเพณีนะคะ ก็จะมีหลายบทเพลงนะคะ แต่ส่วนมากก็จะใช้เพลงบอก แล้วก็เพลงนา สำหรับบทบาทของดนตรีนะคะในประเพณีท้องถิ่นภาคใต้นะคะเขาบอกว่านะคะ ดนตรีที่ใช้ในงานประเพณีท้องถิ่นภาคใต้เนี่ยก็จะเป็นดนตรีพื้นบ้านนะคะแล้วก็ก็จะมีท่วงทำนองที่คึกคัก เร้าใจนะคะเพราะเครื่องดนตรีส่วนใหญ่ของภาคใต้เนี่ยจะเป็นเครื่องตีนะคะ เครื่องดนตรีที่นิยมใช้ก็คือมี โหม่ง กองโนรา กองทัด กองตุ๊ก ปี่กาหลอนะคะแล้วก็มันก็จะสร้างความ สนุกสนานให้กับประเพณีนั้นนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะนักเรียนก็ได้รู้เนาะว่า ประเพณีของแต่ละภาคนะคะว่ามันมีประเพณีอะไรบ้างนะคะก็คือนักเรียนเนี่ย นำความรู้ที่คุณครูสอนไปเนาะ นะคะให้ไปทำในใบงานนะแผ่นสุดท้ายเลยนะคะแล้วก็ส่งในสัปดาห์นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ